ช่วงติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดย ยาเกรกคูเป็นยาแผนโบราณ มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้ค่ะเราอยู่กับจิตแพทย์คนเก่งที่จะมาปรับทุกปัญหารักให้สมดุลนะคะรับรองว่าสบายใจแน่นอนค่ะขอต้อนรับแพทย์หญิงวิมลรัตน์ วันเพ็ญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อีเมลแรกนี่ต้องบอกว่าผมเข้าใจหัวอกของผู้ชายคนนี้เลย เขียนเข้ามาบอกว่าคุณหมอครับตอนนี้ผมอายุ 26 ปี รู้สึกมีความต้องการทางเพศตลอดเวลา ยิ่งตอนอยู่กับแฟนผมสามารถมีอะไรกับแฟนได้ตลอดเวลา จนแฟนบอกว่าให้ลดความต้องการลงบ้าง ผมสำเร็จความใคร่อย่างน้อยวันละ1ครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีแฟนมาแล้ว 4-5 คน ก็เลิกกันไปเพราะความต้องการสูงของผมนี่แหละครับควรจะแก้ไขยังไงดี
มากหรือน้อยเนี่ยจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับ แต่ละคนด้วยใช่ไหมคะอย่างที่เราเคยคุยกันแล้วว่าถ้าเขาเข้าคู่กันดีมันก็จบแต่ทีนี้ถ้ามันเจอกันแล้วมันไม่พอดีจริงๆเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยมันก็มีเกณฑ์วินิจฉัย
ครับ
โรคที่ว่าเป็นความต้องการทางเพศมากจนเกินไปเนี่ยมีเหมือนกัน
เยอะผิดปกติมีไหมครับ
มีค่ะใช่แต่ข้อหนึ่งที่กำกับในนั้นเลยค่ะก็คือมันจะต้องมีผลกระทบต่อชีวิตคืออันนี้ถ้าเกิดว่าบอกว่าเริ่มมีปัญหาแล้วอันนี้
ไปเบียดเบียนเขา
จริงๆอันนี้อาจจะต้องมาคุยเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะว่าจะต้องรักษาหรือเปล่าเพราะว่าเกณฑ์การวินิจฉัยมันก็จะมีอยู่ที่ว่าอันที่หนึ่งคือถ้าเกิดว่าใช้เวลาเนี่ยมากไปเลยนะคะในเรื่องของการจินตนาการหรือในเรื่องของการพยายามที่จะหา
ครับ
อะไรก็ตามที่มากระตุ้นเรื่องนี้หมกมุ่นเรื่องนี้เยอะๆเนี่ยเป็นเกณฑ์ข้อแรกเลย
หมกมุ่น ครับ
นะคะข้อ2นะคะคือช่วงอารมณ์ไม่ค่อยดี หงุดหงิดกังวลซึมเศร้าน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยวิธีการหาทางออกก็คือนึกอยู่อย่างเดียวคือเรื่องนี้
เซ็ก
หรือ3เวลาเครียด หาทางออกเรื่องเดียวเลยก็คือเรื่องเซ็ก นะคะ4คือเรียกว่าพอมีความต้องการปุ๊บยังไงก็หยุดไม่ได้
ครับ
นะคะแล้วก็ข้อ5นะคะก็คือเรียกว่า แลกอะไรก็ได้เพื่อที่ให้ได้มีเซ็กถึงแม้ว่ามันอาจจะอันตราย
ครับ
นะคะเช่นรู้เลยว่าคนนี้อาจจะเป็นโรคแต่ว่าณจุดนั้นคือ
ไม่สนแล้ว
ยอมเป็นโรค
ถุงยางไม่มีก็อยากจะมีเซ็กกับเขา
ใช่หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็คือเรียกว่าไม่รู้จัก
ขาดสติ
ก็ยอมได้คือถ้ามันมีอาการประมาณนี้ค่ะอันนี้คงต้องรักษาละ
อันนี้ต้องรักษาเพราะมันจะเป็นภัยต่อตัวเขาเองและดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นภัยต่อสังคมได้
มันเคยมีวิจัยต่างประเทศเพราะว่า สาเหตุส่วนใหญ่ที่มาเป็นอย่างนี้เนี่ยมันรักษาได้โดยการที่รักษาพวกข้อ2ข้อ3เนี่ยค่ะ
ครับ
คือพวกอารมณ์น้อยๆอารมณ์เศร้าๆอารมณ์แย่ๆเพราะว่าพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับสารเคมีในสมอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะคือเรียกว่าถ้าสารเคมีตัวนี้มันสูงขึ้นมันจะทำให้เหมือนกับมันไม่สบายตัวมันหงุดหงิดอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วปกติมันก็อาจจะเป็นเรื่องของความกังวลหรือซึมเศร้าซึ่งเราก็จะรักษาเป็นโรคไป
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าพวกนี้พอมารักษาพวกนี้ปุ๊บอาการที่ต้องการเซ็กเยอะเนี่ยมันดีขึ้นไปด้วย
เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกมากๆเลย
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรหลักๆ 100% เนี่ยจริงๆเรายังตอบไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่พบว่า เคสที่เขามารักษาที่เขามีรายงานกันเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะมีผลเกี่ยวกับอารมณ์อะค่ะ
อ
นะคะที่เขาใช้
อืม
ืม
สิ่งนี้ในการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นถ้ามารักษาอารมณ์ให้นิ่งและให้ดีขึ้นหรือพยายามคุมสติคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ลดสิ่งนี้ลงไปได้
อันนี้ก็คือแนะนำว่าลองเข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูถูกไหมครับ
ค่ะคือถ้าเรียกว่ามันมีผลกระทบจริงๆเนี่ยก็คือก็แนะนำว่าน่าจะลองมาตรวจร่างกายดูก่อนเช่นว่ามันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าแล้วก็อาจจะต้องตรวจสภาพทางอารมณ์ด้วย
อืม อืม
นะคะว่าตอนนี้มันมีผลกระทบอะไรยังไงที่ทำให้ถึงใช้วิธีนี้หรือมันอะไรยังไงบ้างพอหาสาเหตุเจอมันถึงจะแก้ได้
ครับ อีกหนึ่งคำถามที่ส่งมาวันนี้น่าสนใจมากเหมือนกันนะ
จากกรณีสะเทือนใจที่เกิดขึ้นบนเกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ซึ่งพ่อแม่ของเด็กชายวัย7 ขวบ ปล่อยลูกลงจากรถทิ้งไว้กลางป่า เพื่อเป็นการลงโทษที่เด็กดื้อและเล่นซน โดยการปาก้อนหินใส่คนและรถที่ผ่านไปมา แต่หลังจากขับรถจากไปไม่กี่นาทีก็วนกลับมารับ ต้องตกใจเมื่อกลับมาแล้วไม่พบตัวลูกชายในจุดเดิม แต่ลูกกลับหายเข้าไปในป่า หลังระดมกำลังค้นหานานเกือบสัปดาห์จึงพบหนูน้อยอยู่ภายในกระท่อม บริเวณลานฝึกของกองกำลังป้องกันตนเอง ห่างจากจุดที่เขาถูกพ่อแม่ทิ้งไปประมาณ 5 กิโลเมตร และเด็กชายคนนี้ก็ปลอดภัยดี
การทำโทษเด็กเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือยังไงต้องปลอดภัย ซึ่งต่างจากกรณีที่เมื่อกี้ได้เล่ามาคือ
ค่ะ
5 นาทีขับรถไปเนี่ย
ขับออกไปเลยอะ
คือมันไม่เห็นอะไรเลยนะคะซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของการทำโทษเด็กเนี่ยจริงๆมันประเด็นสำคัญมันมีอยู่แค่
ค่ะ อืม
2-3 ประเด็นแค่นั้นแหละค่ะ
ครับ
หนึ่งคือการทำโทษเด็กเนี่ยความหมายมันคือการให้เด็กรู้ว่าสิ่งนี้ทำผิด
ครับ
ไม่ใช่เป็นการระบายอารมณ์โกรธของพ่อแม่
อืม
เพราะส่วนใหญ่เวลาเราทำโทษแล้วเกินกว่าเหตุเนี่ยมันนึกดีๆมันไม่ใช่แค่ให้อยากให้เด็กหลากจำมันมีความโกรธอยู่ในนั้นด้วยมันจึงทำอะไรที่เรียกว่ามันโอเวอร์จนเกินไป
อืม เกินเลย
ค่ะ
ใช่การลงโทษเนี่ยจริงๆเนี่ย หลักใหญ่ๆมันมีแค่2วิธี
ครับ
นะคะอันแรกก็เหมือนที่เราคุ้นเคยกันก็คือ ทำให้หลากจำ
ค่ะ
อืม
จะตีจะดุจะว่าจะอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็คือใส่สิ่งที่เด็กไม่ชอบลงไปนะคะอีกแบบหนึ่งคือการลดสิ่งที่เด็กชอบ
อืม อืม
อืม
ซึ่งถามว่าเราแนะนำอันไหนเราแนะนำอันหลังสุดคือการลดสิ่งที่เด็กชอบ
ค่ะ อื
เพราะว่าการใส่สิ่งที่เด็กไม่ชอบส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเรื่องของความรุนแรงเช่นการดุว่าการตีการทิ้ง
ม ค่ะ อืม
การอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะ
ทำให้เด็กมีปมได้
ใช่
มีแต่แง่มุมลบๆถ้าวิธีนี้นะคะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี้ยไม่ได้ช่วยปรับความประพฤติอะไรเลย
อืม
มีแต่ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเสีย
อืม
อืม
เพราะว่าคือเกลียดสิ่งนี้ไปแล้ว
ค่ะ
มันจะ
ถ้าเอาสิ่ง
นะคะ
เป็นการ
ที่ชอบออกก็คืออย่างเช่นการถอนรางวัลหรือตกลงว่าจะซื้ออะไรเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ไหนแต่ทำตัวไม่ดีก็เลยอดตรงนั้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้อง แน่นะ ใช่ ถูกต้อง
ทีนี้มันจะครับ
แต่สิ่งนี้มันมีเทคนิคค่ะเพราะว่ามันต้องตกลงไว้ก่อนว่าจะ
ค่ะ
อืม
เอาอะไรออก
อืม
เพราะถ้ามาแบบว่า ทำผิดปุ๊บแล้วอย่างเช่นพูด
มาตั้งกติกาเลย ไม่ยุติธรรมอีก
เด็กเล่นเกมอย่างเงี้ยบอกอ้าวหยุดเล่นเลยนะเพราะทำตัวอย่างนี้
อ๋
เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าสิ่งนี้ห้ามทำ
อืม
ค่ะ
ครับ
เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์อันนี้แหละค่ะจริงๆเป็น
อืม
point สำคัญที่สุดของการลงโทษคือเด็กต้องรู้จักควบคุมตัวเองเพื่อให้ไม่เกิดการลงโทษอันนี้ถามว่าอะไรเหมาะสมที่สุด
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับบ้านขึ้นอยู่กับเด็กขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นความเหมาะสมเนี่ยมันไม่สามารถบอกชัดเจนได้ว่ามันคือ1
อืม
2 3 4มันบอกได้แค่ว่า1คือเด็กต้องปลอดภัย
อืม
ไม่ได้ทำด้วยอารมณ์โกรธของพ่อแม่
ค่ะ
แล้วก็ต้องตกลงกันเอาไว้ก่อน
โอเค
อืม
และสิ่งนี้มันก็ต้องเหมาะสมกับพัฒนาการเด็กเหมือนอย่าง
ครับ
time out เนี่ยจริงๆแล้วคือจำนวนนาทีเท่ากับจำนวนอายุ
อืม
เด็ก 2ขวบ10นาทีนี่ไม่ได้นะคะเด็ก 2ขวบนี่แค่2นาทีนะ
อืม ค่ะ อืม
ฝรั่งเนี่ยเขาจะดีตรงที่เขาเข้าใจใน concept ของว่าการทำโทษเนี่ยคือการไม่ได้ใช้อารมณ์โกรธของเราใส่ให้ลูก
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาลูกโกรธหงุดหงิดอาละวาดหรือทำอะไรที่มันดูไม่ดีเนี่ยเขาจะจับเด็กคนนึงเนี่ยก็เหมือนกักบริเวณอยู่ณที่ที่หนึ่ง
อืม นั่งเก้าอี้ตัวนี้
นั่งไอ้ตัวนี้หรืออยู่
ของโน้ตจะมีโซฟา
ในวงกลมนี้หรืออยู่
นั่งบนโซฟานั้น
และมีเราอยู่ในห้องนั้นด้วยแต่เราจะไม่พูดไม่คุยไม่ให้ความสนใจไม่ให้อะไรเลยแล้วก็ปล่อยมันร้องไห้อยู่อย่างนั้นแหละแล้วเราก็จะบอกว่า
ค่ะ
เราจะบอกข้อกติกากับเขาเลยค่ะว่าสมมติ2ขวบ หยุดร้องไห้เมื่อไหร่ถ้า2นาทีปุ๊บออกมามีนาฬิกาตั้งให้เห็นเลย นะคะเพื่อสอนให้เด็กรู้จักควบคุมความโกรธของตัวเอง
ครับ
และพ่อแม่ก็จะไม่โวยวายใส่เด็กในช่วงที่กำลังเป็นโวยวายอย่างนั้นมันจะอาจจะแตกต่างจากประเทศไทยนิดนึงตรงที่บางทีพอเด็กโวยวายปุ๊บเราก็สวนกลับ
เราก็โวยวายใส่
อืม
อันนี้ก็เป็นการสอนให้เด็กรู้ว่าหงุดหงิดปุ๊บโวยวายได้เพราะเราทำ
หยุดลองนะ อืม
อืม
นะคะแต่นี่มันเป็นการสอนให้เขารู้ว่าเขาต้องรู้จักสงบสติอารมณ์เขาต้องรู้จักควบคุมตัวเองแล้วพอเงียบปุ๊บผ่อนคลายปุ๊บมาคุยกันว่าจะเอาอะไรมันเป็นวิธีการสอนอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นการ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งกฎเกณฑ์ทุกอย่างเนี่ยการลงโทษเนี่ย จุดที่มันผิดพลาดเยอะที่สุดก็คือตัวพ่อแม่เองนี่แหละค่ะ
อืม
อืม
ไม่ทำตามที่ตั้งไว้ไม่ใช่เด็กนะ
ค่ะ
เรานี่แหละไม่ได้ทำตามที่ตั้งไว้อย่างเช่นเราบอกว่า ให้เล่นเกมแค่นี้ถึงเวลาจริงเราก็อาจจะงานไม่เสร็จหรือเราก็รู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยละขี้เกียจไปต่อล้อต่อเถียงปล่อยมันไปเถอะ
อืม
วันรุ่งขึ้นเด็กก็ลองดูซิว่าวันนี้จะปล่อยหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าเราเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ลูกจะรู้เลยว่า
เด็กก็จะเป๊ะ
อืม
งองแงไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเป๊ะอยู่แล้ว
อืม
โอ้โฮ
สำคัญที่สุดคือพฤติกรรมทุกอย่างมันไม่มีทางหายไปได้จากการถูกทำโทษ มันต้องมีข้อดีให้ด้วย
ครับ
วันๆมัวแต่แบบทำผิดโดนทำโทษทำผิดโดนทำโทษพฤติกรรมดีไม่เกิด
ค่ะ
อืม
มันต้องแบบทำดีแล้วได้ทำดีแล้วได้ทำดีแล้วได้
มีรางวัล
ชมบ่อยๆ
สิ่งเนี้ยมันจะลดลงสิ่งเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นแล้วมันจะทำให้เราหายหงุดหงิดตัวเองโดยธรรมชาติด้วย
ค่ะ ค่ะ อา
ขอบคุณมากนะครับวันนี้สำหรับคุณหมอคนเก่งคนสวยของเรานะครับแพทย์หญิงวิมลรัตน์ วันเพ็ญครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นเจ้าของคำถามแล้วก็ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้ค่ะจะได้รับหนังสือจากสำนักพิมพ์อมรินทร์สุขภาพหนังสือคุณภาพในเครืออมรินทร์ไปอ่านกันถึงที่บ้านเลยค่ะ
ก่อน say goodnight กันในค่ำคืนนี้นะครับฝากหน่อยก็แล้วกันใครที่ชอบกินเที่ยวนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการใหม่ที่เก๋มากเลยโครงการสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกนั่นเองนะครับว่างๆก็ลองมาดูของดีๆมี
ใส่กันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรที่มันไม่ได้หลงลืมกันและกันนะครับ